ที่จังหวัดมหาสารคามได้เร่งเดินหน้าประชาสัมพันธ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ให้กับผู้นำชุมชนครบทั้ง 13 อำเภอค่ะ มีการปรับปรุงฐานข้อมูลเพื่อไปออกแบบนโยบาย มาตรการและสวัสดิการต่างๆ ให้ตรงจุดและกัดทั่วถึงหลายขึ้นค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off ประชาสัมพันธ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ค่ะ ซึ่งก็มีพิธีเปิดไปเช้ามือนี้อยู่ที่หอประชุมที่ทำการปกครองอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
โดยมีนางสาวจารุพรตามกลางคลังจังหวัดค่ะ พร้อมกับนายอำเภอบรบือ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ไปร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ
เนื่องจากครม.มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นี่แหละครับก็ให้กระทรวงการคลังนี่มอบหมายให้ผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพและก็ครอบคลุมเป้าหมาย โดยรัฐบาลได้เริ่มดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่ปี
ค่ะ
59 ซึ่งในปีนั้นครับถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการปฏิรูปคุณนิชา
ค่ะ
การดำเนินนโยบายการจัดสรรสวัสดิการของประเทศไทยให้สามารถระบุตัวตนของผู้มีรายได้น้อย ผ่านการบูรณาการตรวจสอบข้อมูลหน่วยงานเพื่อใส่เป็นฐานข้อมูลสำหรับจัดสรรสวัสดิการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งปีนี้ครับปี 65 รัฐบาลได้ดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อใส่เป็นฐานข้อมูลให้กับออกแบบนโยบายมาตรการและสวัสดิการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรสวัสดิการของภาครัฐและการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืนพร้อมคุณนิชา
ค่ะ
ซึ่งคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดมหาสารคามได้กำหนดแผนการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุมชี้แจงโครงการดังกล่าวระหว่างวันที่ 8 ฮอดวันที่ 16 สิงหาคมปี 65 ถึง 13 อำเภอในจังหวัดมหาสารคามเพื่อนำเอาความรู้ที่ได้ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในท้องที่ท้องถิ่นได้ทราบข้อมูลให้ได้มากที่สุดและก็ทั่วถึงคุณนิชา
ค่ะเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2559 นะคะจนปีนี้ปี
ครับ
65 แล้วล่ะเพิ่นก็มีการพัฒนาปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องเพื่อหยังเพื่อให้มีการสำรวจไปอย่างตรงจุด
โอ้ ไปเรื่อยๆครับ
โดนใจประชาชนหลายขึ้นนะคะ
หลักๆก็เป็นการซอยเลยเข้าถึงเนาะลดความเหลื่อมล้ำ
แม่น ค่ะ
แก้ปัญหาความยากจน